กูเพิ่งสอนให้มึงคุยกับคนอื่นอยู่
ใช่หยกหยก คุยเล่นๆอ่ะมึงอ่ะ
ไม่ใช่ที่กูให้คุยอ่ะกูหมายถึงมึงจำแอปตอนที่ตอนตอนที่กูคุยในแอปได้ไหมที่กูคุยกับฝรั่งอ่ะ
อืม
เออมึงคุยกับคนอยู่ฝรั่งอ่ะแล้วพอมึงเบื่อมึงก็เทมันเลย ทำไมอ่านไม่ออก ฝึกภาษาด้วย แต่เขาแต่แต่มันมีนะผู้หญิงคุยกับมึงเห็นไหมกูก็คุยกับผู้หญิงด้วย
อืมอืมอืม
เพื่อนอ่ะคุยกับเพื่อนเลยฮัลโหล what are you doing อ่ะพูดไปเลย ฝึกภาษา ฮะ
ไม่คิดอะไรพอจะเป็นคนแบบนี้
เออ
<laughs> บอสายการศึกษา
จริงๆตอนถามขิมดิตอนนั้นหูมึงกูแซดมากเลยนะกูโดนบอกเลิกอ่ะ
อืม
ทิ้งกูเลยอ่ะ กูทำอะไรไม่ได้เลย กูทำใจสักประมาณสามวันแล้วกูก็โหลดแอปภาษาอังกฤษมา แอปหาคู่อ่ะ เดือดจังเลยวะน่ะ
แต่ไม่ค่อยชอบผู้ฝรั่งเท่าไหร่วะ
โอ้โหสวยว่ะ อุ้ยเชี่ย วู
อะไร
้
อะไร
เห็นเลือดกูไหม กูโดนยิง เห็นละ เชี่ยน็อกแล้วมึง
อืมมีคนยิง
ตายไปเลยควาย
อุ้ยมีเก็บเสียงยิงอะมึง
ใช่ อุ้ยวงก็มา
มันตายยังอ่ะ โห
โอ้ย
Marked a location. Marked a location.
ข้ามไปได้ไหมอ่ะ
เราต้องเข้าวงก่อนปะ
โทรมา
คือตอนนี้กูไม่สนใครยิงกันแล้วคือกูจะเข้าวงก่อน
โอ้ยโอ้ยเชี่ย
บัวมึงเข้าวง
โอเคทันทัน อยากได้ เอ็ม โฟร์ แต่แค่นี้ก็ได้ อือหือ โอ้โห โอ้โห เบอร์สาม โอ้เวลาก่อน
เยอะด้วยนะน่ะ
สู้จ่าแบงค์ นาทีนี้ต้องตัวใครตัวมันเนอะ เอ้า skin กูไม่ขึ้นอีกละ ปืนนี้ skin ไม่ขึ้นเฉย โหลดไม่หมด
Marked a location.
โอเคแป๊บนะ จัดการให้ อะไร
โอ้หินอยู่ไกล
มึง
มาก
Watch out!
มึง กูบอกมีคนอยู่ตรงนี้ กู เปลี่ยนไม่ได้
ทำไมทุกคนโดนยิงอ่ะ
โอ้
ที่ไหนวะ
อยู่หลังกู ไอ้คิม <laughs> เดี๋ยวดูคิมสิ
โอ้ แม่
คิมมันไล่ยิงมึงแล้ว อุ้ยกระเป๋าสวยอะ คิมมึงก็หนีแบบหนีโง่มากเลยอะเขาอยู่หลังมึงก็หันไปหน่อย โอ้โห มึงก็วิ่งหน้าตั้งอย่างเดียวเลยเนาะไม่หันหลังเลย
เออ
บนเขามีหรือเปล่าไม่รู้น่ะ โอ้
เออตาสั่น